ไอ้แก่ ไร้น้ำยา คุมอารมณ์ไม่อยู่ no leadership ผม จะหุบปากไอ้พวกชอบด่า ไอ้ห่าเอ้ย ช็อตเด็ด พรีเมียร์ ลีก นี่คือสถานการณ์ชี้เป็นชี้ตายเลยนะครับของแมนยูหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วโดนลิเวอร์พูลบุกมาอัดที่บ้าน ห้าศูนย์ ซึ่งจริงๆเนี่ยถือว่าลิเวอร์พูลปานีมากนะฮะเพราะจริงๆผมว่าแมนยูเนี่ยผู้เล่นเหลือน้อยกว่าและจริงๆลิเวอร์พูลเองเพลาแล้วคือไม่เล่นแล้วแต่อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมครับอย่าไปคิดว่าเอ้ยลิเวอร์พูลควรยิงเยอะๆเพื่อให้แมนยูต้องไล่โค้งไล่โค้ชอะไรไปคือในวงในเขารู้อยู่แล้วว่าเมื่อไหร่ควรจะไล่ออกหรือไม่ไล่ออกฉะนั้นเราเป็นคนดูเราเฉยๆอย่างเดียวอย่าลืมนะครับก่อนหน้านี้โอเล่เพิ่งทำสถิติคุมทีมไม่แพ้ใครนอกบ้านยี่สิบเก้าเกมเป็นสถิติฉะนั้นคุณอย่าไปเอาเกมที่เขาแพ้แค่เกมเดียวมาบอกว่าโอเล่ห่วยแตกโน่นนี่นั่นคุณต้องดูภาพรวม แล้วใครอยู่แมนยูมันซวย เพราะว่าอะไร คุณรู้ไหมว่าล่าสุดบาเยิร์นเนี่ยแพ้เหมือนกันแพ้ศูนย์ต่อห้าตกรอบบอลถ้วยเยอรมันไม่มีใครสนใจบาเยิร์นก็ทีมเบอร์หนึ่งของเยอรมันยิ่งกว่าแมนยูในอังกฤษซะอีกแต่พอขึ้นชื่อว่าแมนยูแล้วมันกดดันฉะนั้นพี่น้องครับดูกันใจเย็นๆอย่าไปจริงจังอะไรมากนะฮะเพราะอย่าไปเครียดเพราะตารางของแมนยูมันเครียดอยู่แล้วอย่างสัปดาห์นี้ต้องบุกไปเยือนกับสเปอร์แล้วถ้าเกิดใครจำได้เนี่ย ฤดูกาลที่แล้วสเปอร์นี่แหละครับเป็นทีมที่บุกไปถล่มแมนยูสกอร์นี่เละกว่าลิเวอร์พูลอีกบุกไปชนะแมนยู หกหนึ่ง ฉะนั้น ถ้าเกิดแมนยูดันบุกไปแล้วแพ้อีกก็จะเป็นการเพิ่มความกดดันให้มันหนักยิ่งกว่าแต่มีคนบอกว่าแมนยูมี บุคลิกพิเศษครับ เวลาจวนตายเวลาหลังชนฝาเวลาแบบจะตายอยู่แล้วแมนยูมักจะพลิกนรกได้เสมอ ทุกช็อตเด็ดสเปอร์แมนยูชี้เป็นชี้ตายขับรถต้องระวังนะครับบางครั้งไปส่งของตรงเวลาแต่เสี่ยงตายก็ไม่คุ้มมอไซค์อยู่ควรจะอยู่ทางเลนซ้ายรถช้าอยู่ซ้ายสะพงสะพานไม่ควรขึ้น จัดไป เริ่มด้วยการเอาใจคนขี้น้อยใจครับ เพราะช็อตเด็ดบอลอังกฤษ week นี้คือแอรอน แรมส์เดลแห่งปืนสงกรานต์ใครวะ บุกเจอเลสเตอร์แล้วโกนี่เทพอย่างเวอร์ ทั้งแดดเข้าตา ทั้งอีเฮียสังหารจัดไปปลายนิ้ว ก่อนจบครึ่งแรก สาม นาที เทนเทนปั่นทั้งบิน ทั้งคาน ทั้งชาร์จ โอ้โห โกวัย ยี่สิบสาม นี่เพิ่งย้ายมานะครับ เล่นให้ทีมไม่ถึง สิบ นัด แต่เซฟขนาดนี้ขนาดพีเตอร์ชไมเคิลพ่อของแคสเปอร์กัปตันเลสเตอร์ยังบอกนี่คือการเซฟที่เด็ดและเจ๋งที่สุดในรอบหลายปีไม่เข้าได้ไงวันเนี้ย นาทีเลขอัสสัม เอ ดี ก็ยังยันอยู่ โอ้โหกลางตัวจนแฟนครางมันจะเก่งอะไรขนาดนั้นครับ ตอนแรกปืนสงกรานต์ซื้อเข้ามาจากดาบคู่ เก้าร้อย กว่าล้านบาท คนก็บอกซื้อมาทำไมวะ วันนี้จัดไป แปด เซฟ ค่าตัวมีขึ้นอีกเกือบ เจ็ดร้อย ล้าน อาเซบุกมาชนะเลสเตอร์ สองศูนย์ ไม่แพ้ใคร เก้า นัดติดพุ่งขึ้นมาถึงที่ หก และพี่น้องครับ เวลาที่เราท้อแท้ผมขอจัดโชว์นี้ให้กับคนตัวเล็ก ถ้าคุณเชื่อ ถ้าคุณขยัน คุณ ทำได้ อินซีคริสตัลพาเลสทีมเสี่ยงตกชั้นไม่ชนะมา ห้า นัดติด โอ้โห ต้องบินไปเยือนแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่วิลฟริดซาฮาช็อกเจ้าบ้านตั้งแต่ ห้า นาที แล้วท้ายครึ่งแรกนี่ โอ้แมนซีตัวสุดท้ายครับ ไปดึงก็แดงสิครับ แชมป์เก่าตามอยู่หนึ่งแล้วก็ one less man เกมแสนรุนแรงจริงๆเนี่ยคุณตามอยู่หนึ่งคุณต้องรีบเข้าห้องไปแก้เกมไม่ใช่รีบมีเรื่องกัน เราเห็นแมนยูตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนะฮะ ที่โดไปเตะบอลโดนไข่แล้วก็ป๊อกบายันใส่ สุดท้ายแพ้คาบ้านต่อลิเวอร์พูลไปศูนย์ต่อห้าเหมือนกันเลยครับ คุณเล่นด้วยอารมณ์เนี่ยนะ เรือจึงจม ทีมเยือนสวนเป็นหลุดครับไมเคิลโอลิเซ่ บีแอนจี้จ่ายให้ซาฮาสามต่อห้ามีแนวรุกอยู่สามมีแนวรับอยู่ห้า ใจเย็นเห็นกลาง ยี่สิบสาม สังหารแด้งนายคอนเนอร์กาลาเกอร์โอ้โห พาเลสบุกมาชนะแมนซี สองศูนย์ ครับ บินขึ้นมาอยู่ที่ สิบสาม ส่วนแมนซีคาอยู่ที่สาม ลิเวอร์พูลช้ำยิ่งกว่าครับ เล่นในบ้านนำก่อน สองศูนย์ ตั้งแต่ ยี่สิบสาม นาทีแรก สาม แต้มน่าจะชัวร์ๆแต่ก่อนจบครึ่งแรก เจอช็อตเด็ดสายรุ้งพุ่งจูบเน็ตไอ้นอกมิวปู กองกลางจากแซมเบียครับ และก่อนจบเกม ยี่สิบหก นาทีเครื่องจากทีมเยือน เฉือนเป็น สองสอง เลียนโดร ทรอสซาร์ดเก่งซาร์ดลิเวอร์พูลประซาร์ดแดกนาที เจ็ดสิบห้า ครับ โดนไบรตันยิง สาม ลูกรวด โอ้โห แพ้คารัง สองต่อสาม เอาเอาเอาแต่ล้ำหน้าครับ จบเกมแบบเหมอเหมอ สองสอง Liver still you number two สิงห์เชลครับ รัว สาม ลูกใน สิบหก นาที และช็อตเด็ดมาจากรีส เจมส์ ปีกขวาที่ส่องสองครั้งดังสนานบุกปังนิวคาสเซิล สามศูนย์ สิงห์เชลนำโด่งจ่าฝูงทิ้งลิเวอร์ three points และนัดชี้ชะตาครับ สเปอร์ versus แมนยู ใครแพ้โค้ชยิ่งกดดันแมนยูชุดแดง เฟร็ดเชเรตเท่ฮะเท่ทั้งคนยิงและคนเซฟ แล้วก่อนจบครึ่งแรก เจ็ด นาที ตำนานเบอร์เจ็ดเจเรตโด หนึ่งศูนย์ ฮะ โดเขาเพิ่งเปิดใจว่าไอ้พวกช่างเตะอย่าพูดอะไรพูดไปผมอยู่ในวงการนี้มาเกือบ ยี่สิบ ปี ผมรู้เล่นดีชมเป็นพระเจ้าเล่นแย่ก็ยำอย่างกับขยะ แต่ผมยังคงเก่งพอที่จะทำให้ไอ้พวกพูดมากหุบปากได้เสมอพูดมากกินช็อตนี้ซะ และนาที สี่สิบเจ็ด โดแขนตะข่ายไรป้าจัดอย่างหนักครับ โอ้โห โอ้แต่ล้ำหน้าครับ แต่บทเรียนสำคัญครับ ถ้าคุณแค้นใครเก็บ feeling ไประเบิดในสนามอย่างสร้างสรรค์ดีกว่า แล้วโดในฟอร์มดีขนาดนี้ก็โดนอีกแล้วในโลกโซเชียล โดใน วัย พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก จัดไป สี่ goals จาก เจ็ด นัดในบอลลีกอังกฤษนะครับ ส่วนเมสซี่เนี่ยที่หนุ่มกว่า สอง ปี ห้า นัดยังยิงไม่ได้สักลูกให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงแปลว่าโดเก่งกว่าเมสซี่ใช่หรือไม่ ขอตอบ สาม ข้อครับ หนึ่ง บอลเนี่ยคุณเทียบสัปดาห์ต่อสัปดาห์ไม่ได้ดูจบฤดูกาล สอง คุณต้องให้เวลาเมสซี่ฮะ อย่าลืมว่าโดเนี่ยเคยเล่นให้กับแมนยูถึง หก ปี เขารู้ระบบเขาไม่ต้องปรับตัวมาก แต่เมสซี่เนี่ย ยี่สิบเอ็ด ปีก่อนหน้านี้เขาอยู่กับบาร์เซโลนาไม่เคยมีประสบการณ์ในการเล่นให้ทีมอื่นมาก่อน ดังนั้นแม้จะไม่เป็นกลางแต่เป็นธรรมเนี่ยต้องรอให้เมสซี่เขาปรับตัวแล้วฤดูกาลหน้าค่อยมาว่ากัน แต่ถ้าเกิดคุณจะเอาตัวเลขเป๊ะๆณวันนี้บอกได้เลยว่าการสตาร์ทให้กับทีมใหม่โรนัลโดตอนนี้ดีกว่าเมสซี่ประมาณ สี่สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ สาม จะเถียงกันหาป้ามาทำไม เราควรดีใจว่าเราโชคดีแค่ไหนที่มีเมสโนลโดอยู่ในยุคเดียวกันให้พวกเราได้ชมกัน ดีกว่าไหมครับผม และเข้าครึ่งหลัง สิบแปด นาทีโดโชสเต็ป เอเดสัน คาวานี่ สองศูนย์ และก่อนจบเกมแรชฟอร์ดทอดไก่กรอบ สามศูนย์ แมนยูบุกชนะนะครับแซงอาเซขึ้นมาอยู่ที่ ห้า มีแต้มเท่ากับเวสต์แฮมครับ เลสเตอร์อยู่ตรงกลางเป๊ะครับอยู่อันดับ สิบ สเปอร์อยู่ที่ แปด สามเรือใบ สองนกแดง หนึ่งสิงห์บลูนะครับและโชน่า แชมป์จัดไปทุกเรื่องที่คุณสงสัย